สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาชำสะระแหน่กันค่ะ นี่ก็เป็นต้นสะระแหน่นะคะ ที่ต่ายได้ชำลงในกระถางใบเล็กแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ปักลงไปไม่กี่กิ่งนะคะ คิดว่ารากงอกแล้วแน่นอนค่ะ เพราะว่าใบเขาค่อนข้างชูขึ้นแล้วก็แข็งแรงแล้วนะ ตัวนี้ต่ายชำได้ประมาณ 7-8 วันแล้วนะคะ ก็จะมาขยายสะระแหน่ค่ะ มาขยายพันธุ์เขานะคะ เพราะว่าในตัวกระถางก่อนหน้านี้นะสะระแหน่ของต่ายเกิดเต็มเลยค่ะ แต่ว่าแมวนะมาคุยคุยคุยพังหมดเลยค่ะ ทุกคนก็เลยเหลืออยู่เท่านี้นะคะ วันนี้จะมาขยายพันธุ์ค่ะ แล้วก็จะขยายพันธุ์โดยการปักชำนะ นี่ก็เป็นดินที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ทุกคนดินเนี่ยต่ายปรุงเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นดินปลูกนะ ผสมกับแกลบดำแล้วก็ผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ แต่ว่าโดยมากแล้วเนี่ยต่ายก็จะผสมกับแกลบดำค่ะ เพราะว่าตัวแกลบดำเนี่ยเขาจะช่วยรักษาความเย็นของดิน แล้วก็จะช่วยรักษาความชื้นของดินให้อยู่นานขึ้นด้วยค่ะ ในช่วงที่เราจะชำพืชใหม่ๆแบบนี้เนาะเราก็พยายามผสมกับแกลบดำไปด้วยนะคะ เพื่อให้ดินมีความชื้นแล้วก็ให้ดินไม่ร้อนจนเกินไปนะ มีความเย็นอยู่ ใส่มาเลยนะคะ อันนี้ต่ายเลือกดินที่ค่อนข้างร่วนค่อนข้างละเอียดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีดินหมักหรือว่าดินปรุงที่ตัวเองได้หมักหรือปรุงไว้แล้วนะ ก็พยายามเอามาร่อนกับตะแกรงก็ได้นะคะ ค่อนข้างละเอียดในช่วงที่เราจะปักชำพืชนะคะ เราต้องพยายามใช้ดินที่ละเอียดหน่อยเนาะ อย่าพยายามใช้ดินที่มีความหยาบเยอะจนเกินไปอะค่ะ ดินหยาบเป็นยังไง ดินหยาบก็คือดินที่ยังมีใบไม้แห้งอยู่เยอะนะคะ ยังมีอินทรีย์วัตถุอยู่เยอะ อย่างเช่นมีกาบมะพร้าวชิ้นใหญ่ๆอยู่ มีใบไม้แห้งปนอยู่นะคะ จริงๆแล้วอยากจะให้ใช้เป็นดินละเอียดละเอียดแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ติดรากได้เร็วมากขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเด็ดยอดกันเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ เด็ดยอดกันไปเลย สะระแหน่แต่ก็มีน้อยเนาะ แต่ก็มาเด็ดยอดไปนี่ เก็บไว้ แล้วก็เด็ดยอดไป ยิ่งมีน้อยยิ่งต้องขยายพันธุ์เพิ่มค่ะ ใช้ยอดเลยนะในการปักชำค่ะ นี่ ได้มาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน พอได้มาเราก็ริดใบล่างออกนะ นี่ ริดออกแบบนี้ จะเห็นว่าต่ายไม่ได้เด็ดยาวเลยนะ เนี่ยค่ะข้อที่1ข้อที่2แล้วก็จุ่มข้อที่2ลงไปในดินเลยค่ะ ถ้าใครชอบรดน้ำก่อนก็สามารถรดน้ำลงในดินก่อนได้นะคะ หรือเราจะมารดน้ำทีหลังก็ได้นะ ได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยก็ปักลงไปเลย กิ่งนี้ก็ริดใบออก แล้วก็ปักลงไป เนี่ยค่ะ ริดใบออกแบบนี้ ปักเลย ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่ง่ายๆแค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะพาไปรดน้ำนะ เดี๋ยวจะเอากระถางสะระแหน่ตัวนี้ไปรดน้ำ แต่เดี๋ยวจะให้ดูตัวกระถางนี้ก่อนค่ะ ที่ได้ปักลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ ประมาณ 7-8 วันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อาจจะมีใบเหี่ยวอยู่บ้างนะคะ เนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะติดรากแล้วแหละ เพราะว่าใบดูแข็งแรงนะ เดี๋ยววันนี้จะงัดให้ดูนะคะ ดึงได้มาแบบเบาๆ อุ้ยเสียว ถ้าดินใครแน่นนะคะ อย่าดึงแบบต่ายเนาะ ต้องใช้ช้อนหรือว่าใช้ไม้นะคะ มาช่วยงัดค่ะ นี่ค่ะ รากงอกแล้วเห็นไหมคะ การปักชำสะระแหน่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะทุกคน ใช้ยอดนะ ปักชำค่ะ แป๊บเดียวนะ รากงอกเพียบแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ การปักชำสะระแหน่นะ ผ่านไปประมาณ 8 วัน น่าจะ 8 วันนะ เกินไปวันหนึ่ง เกินสัปดาห์หนึ่ง เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ต่ายจำได้ว่าต่ายปักเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวจะดูอีกกิ่งหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ย นี่รากเพียบเลย นี่เลยค่ะทุกคน รากงอกยาวมาก นี่ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ ต่ายไม่ชัวร์นะคะว่าเมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะที่ต่ายปักชำอะ ประมาณ 7-9 วันละกันค่ะ ทุกคนเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ รากก็เยอะด้วยเนี่ยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปลูกสะระแหน่ไว้กินเองที่บ้านนะคะ กินกับลาบแบบอร่อยๆนะ ก็ลองใช้วิธีนี้ไปทำดูได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ดูสิ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกแล้วค่ะ